ประวัติอย่างย่อของหลวงปู่หลุย จันทสาโร ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ในสายพระป่าแห่งธรรมยุตนิกายที่ได้รับความเคารพอย่างสูง ท่านเกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2441 ที่บ้านหนองสองห้อง ตำบลหัวนา อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ชื่อเดิมว่าหลุยสุจินโน ท่านอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2463 ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร โดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์ เฮงเขมจารี เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังอุปสมบทแล้ว ท่านศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติกรรมฐานอย่างจริงจัง ต่อมาท่านได้เดินทางเข้าสู่สายพระป่า เข้ารับการอบรมและปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตการปฏิบัติของท่าน หลวงปู่หลุยมีอุปนิสัยสุขุมลุ่มลึก พูดน้อยเคร่งครัดในธรรมวินัยและมุ่งมั่นในภาวนาอย่างยิ่งยวด ท่านใช้ชีวิตอย่างสมถะ ธุดงควัตรไปในที่ต่างๆ เพื่อฝึกฝนจิตและแสวงหาความหลุดพ้นจากกิเลส ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2523 ณ วัดถ้ำผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สิริอายุได้ 82 ปี พรรษา 60 คำสอนของหลวงปู่หลุย จันทสาโร คำสอนของหลวงปู่หลุย มุ่งเน้นเรื่องการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังด้วยความเพียรและสติ ท่านสอนให้รู้จักตัวเองผ่านการภาวนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเจริญสติในชีวิตประจำวัน หลักธรรมคำสอนสำคัญเช่น อย่าดูถูกสติปัฏฐาน แม้เพียงรู้ลมหายใจก็เป็นทางพ้นทุกข์ ท่านให้ความสำคัญกับการมีสติ รู้ลมหายใจ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการภาวนา ทุกข์เกิดที่ใจก็ต้องแก้ที่ใจ ชี้ให้เห็นว่ารากเหง้าของความทุกข์อยู่ที่จิตใจตนเอง ไม่ใช่ภายนอก ความเพียรไม่เคยทำร้ายใคร ท่านเน้นให้ปฏิบัติด้วยความเพียร ไม่หวังผลลัพธ์ แต่มีวินัยต่อเนื่อง ธรรมะอยู่ที่ใจไม่ใช่อยู่ที่ปาก เตือนให้ผู้ปฏิบัติเข้าใจว่าการรู้ธรรมไม่ใช่แค่การพูด แต่คือการลงมือปฏิบัติจริง หลวงปู่หลุย จันทสาโร ถือเป็นพระแท้ที่เน้นการดำรงธรรมในทางปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เป็นแบบอย่างของพระป่าที่เปี่ยมด้วยเมตตา ปัญญาและความสงบเย็น